Hello guys, today I come to walk in a park lime pit in Old Town. Oh, they call Park lime pit. I'll come with my friend Vijay. Let come see inside. We go see around. It look very nice nature. อยู่แถวไหนนะ
แม่เห็ด
เห็ดอะไร
เห็ดหูหนูไง
มันอยู่อย่างนี้เหรอ
นั่นไงในตอไม้อะ
Yeah. It look very natural. It's uh, autumn right now, but soon gonna be winter. Gonna be freezing cold.
ถ้าป่าทางบราวน์ฮิลจะยิ่งเยอะกว่านี้อีกนะ
อืม
เห็ดหูหนูที่ชอบไปป่านั้นเพราะมันมีทุกเห็ด
อืม
คือทั้งปีอ่ะป่านั้นอ่ะถ้าไปเก็บมันต้องไปเจอเห็ดอะไรสักอย่าง
ไปเจอตัวกระรอกวิ่งไปไหนแล้ว ตัวใหญ่มากเลยนะตัวกระรอกบ้านเมืองเขาเนี่ย ให้ชมป่าธรรมชาติ Oh, squirrel
อืม
run over there. You can hear the noise.
วิ่งเร็วเนาะ ก็วิ่งเร็วมาก
อืม
ปีนี้ฝนก็เยอะนะทำไมเห็ดมันไม่เลย
เนี่ยดอกสีแดงๆนี่เยอะเนาะ
ไม่รู้มันกินได้ไหมแต่แต่แต่อย่าไปชิมมันนะ
อืม Don't know what this called. This look look lovely. There's a lot here. Mm. I think they cannot eat, guy. Don't try. Just look beautiful. ให้ดูต้นนี้ แบบ Amazing มากเลย ดูขลังอ่ะ ดูดิ ดูขลังมากเลยเนาะ เขาแบบเขาโดนเผาหรือเปล่า จะตายแล้วอ่ะ โดนตัด แล้วมันจะมีเห็ดขึ้นตรงนั้นอันหนึ่งทุกคนเห็นไหม พี่ใจมาดูนี่มันมีเห็ดตรงนั้นน่ะ เห็ดขอนไม้เปล่า ขึ้นตรงนั้นเลยเนี่ย
น้ำมันอยู่ที่ไหน
นี่ต้นน้ำลำธาร
แต่รู้ว่านี่คือต้นน้ำของ
นู่นน่ะ
ของอาร์บีเทม
ต้นน้ำมาจากอาร์บิเทมเหรอ
ไม่มันมันจะไหลไปอาร์บีเทม
อ๋อ โอเค นู่นนะมันมาจากทางนู้นไหล
คือต้นน้ำมันเดินไปเนี้ย
อืม
จะเป็นต้นน้ำ
แล้วมันก็เข้าตรงนี้เนาะ ไหลไปตั้งช่องนี้รูนี้
มันจะทะลุตรงนี้พี่
เป็นท่อ
มันจะทะลุ
อืม มันไปทะลุฝั่งโน้นเนาะ นู่นน่ะ ธรรมชาติมากเลย มันจะมาทะลุนี่ Come across here.
เนี่ย
Yeah. To come across here. อืม
น้ำยังใสเลยเนาะ
ใช่
เขาบอกว่า น้ำเย็น
เย็นมาก
จะไม่มีปลา
น้ำเย็นเกิน
น้ำเย็นเกินแล้วไม่มีปลา
เฮ้ยตรงนี้ Amazing มากเลยพี่ดูดิ
ใช่ สวยอ่ะ
อืม มันลึกมัน เป็นเนินสูงเนาะ เนี่ยทางจะเป็นแบบนี้เลยค่ะ ทางสวย ทางนี้ก็จะเป็นแอ่งน้ำเนาะ อืม แอ่งน้ำข้างล่าง อืม
ถ้ามาเดินก่อนนี้สักอาทิตย์หนึ่งเนาะ ไม่รู้ต้นอะไรเนี่ย ลูกมันหรือดอกมันไม่รู้ขาวๆเนี่ยเป็นเม็ดๆเนี่ยที่ว่ามันสวยดี
เออเออเออ เฮ้ย ดูต้นดอกนี่สิทุกคน Amazing มากเลย It's a white white seed อืมนี่ดอกอะไรไม่รู้ อ่ะ แหล่งน้ำจะไปทางนู้น This look clear water. ก็ทำสวยๆ อืม
ทำทางเดินแบบเดินในป่าแบบนี้เนาะ
อืม
มันมันจะน่าเดินมากเลยถ้าที่ไทยเราแบบทำอย่างนี้
เออ อ่ะ เดี๋ยวให้หนูเดินขึ้นพี่ถือให้หนูหน่อย ถ่ายให้หนูหน่อย Follow me guys. Oh, beautiful there. สวยอ่ะ สวยเนอะ
ใช่
อืม
เนี่ยถ้าที่ไทยเราแบบว่า ทำทางเดินในป่าแบบนี้เนาะ
อืมโอเค สวย เดี๋ยวหนูจะไปลองถ่ายเป็นคลิปอ่ะทุกคนตรงนี้วิวสวยดีอ่ะ พี่ใจถ่ายรูปตรงนี้หนูหน่อยสวยมากเลย อย่าไปดูตรงนี้หน่อย มันเป็นแอ่งน้ำ อืม ระวังร่วงทุกคน นี่เป็นแอ่งน้ำตรงนั้น น้ำคงจะเย็นมากอ่ะ พี่เดี๋ยวหนูไปยืนตรงนั้นพี่ถ่ายให้หนูหน่อย
ได้
โอเค
โอเคไหมเนี่ย
อืม ใบนี้เหลืองเหลืองดีเนาะ
อืม
มันเด่นอะ She look very yellow. มันดูเด่นมากเลย ตรงโน้นเลย We just walk exercise in here for a bit more. We couldn't see any mushroom. We see a little bit dark mushroom.
ตรงนี้มันจะเป็นไอ้
Yeah. Need to walk in step.
เห็ดผึ้ง เห็ดผึ้งขาแดงมันจะออกตรงนี้นะ ที่พี่เคยมาเก็บอยู่
Mm.
บริเวณนี้จะเป็นเห็ดผึ้งขาแดง
Be careful, slip. So, about it. พี่ก็เดินสำรวจเห็ดเนาะ ถ้าไม่รู้จักจริงๆเราก็ไม่เก็บเด้อ ธรรมชาติสวยๆ เหรอขิงใช่ไหม
ระวังลื่นนะ
เออ นี่ทางลง นี่เราจะเดินรอบ
ใช่รอบบ่อเนี่ยแล้วเราก็จะไปทะลุกลับไปที่เก่า
รอบบ่อแล้วเราก็กลับใช่ไหม อืม We're gonna walk around the canal or the lake, small lake here, so turn around back to the car. Mm. Be careful. Mm. Mm, here you go.
ถ้าประมาณ
Oh, squirrel, squirrel. I see the squirrel. ตรงนี้น้ำ
อุ้ยสวยจังเลย
In autumn สวย
เอาจริงๆนะทิปปี้ ถ้าเราเก็บเห็ดหูหนูจริงๆนะ
อืม
เราเดินลัดเลาะเข้าไปตามป่าไม้เงี้ยเราจะได้เยอะมาก
เหรอไม่ต้องไปหรอกเรามาเดินสนุกสนุกก็พอ
แต่ไม่ไป แต่เราไม่ไป
เออ ฮะ
น้ำอย่างใสปิ้งเลย
น้ำใสใช่ไหม
ดูดิ
เออ น้ำใสมาก
อืม มาเดี๋ยวพี่จับให้ เราอย่าเสียงดังนะรบกวนเขาตกปลา
ไหนคนนั้นที่นั่งตกปลาโอ้นู่น
ไม่คนละคน
คนละคนนะแล้วคนนั้นที่นั่งเมื่อกี้
มุมนั้น
อ้าวแต่ว่าเสื้อเดียวกันนะ
ใช่เหรอไม่ใช่
เออคนใส่เสื้อสีขาวเหมือนกัน
อืม
คนเดียวนี่แหละนั่งอยู่ชิ
ไม่ใช่ไม่ใช่คนละคน
วๆไปตกปลาอยู่ตรงนู้นนะคะทุกคน
มันคนละมุมนั่นน่ะ
อืม สวยดีอ่ะ ให้ดูมุมนี้สวยไหม สวยหรือเปล่า เป็นแม่น้ำใสๆข้างหลังนะคะ นี่ We're gonna walk back this way. We're gonna walk back this way. Where they got the hill, they're gonna make the road like that to walk. So protect your slips.
พี่รู้เลยว่าแก่แล้ว
ทำไม
หัวเข่า
<laughs> หัวเข่าขึ้นไม่ได้ใช่ไหมปวดเข่าใช่ไหม
ใช่
ไม่หนูถือนั่นใช่
ไม่เป็นไรมันไม่หนัก มันหนักที่หัวเข่านี่ รู้เลยว่าแก่แล้ว
ทางนี้ก็จะเป็น field open field นะ Not the jungles. Oh, before they came from over there, and then we turn left here. See, oh, we turn right here, and then we walk around the lakes, walk around, walk around, and then you come out this way. พี่ใจ come on. นี่ครับ permissive footpath เขาบอกไปทุกคนเดี๋ยวเราเดินออกตรงนี้ดีกว่า
พิษมันสะสม พี่เลยเลือกที่จะไม่กินมัน
เห็ดอะไรนะเห็ดหมอกเหรอเรากลับมาที่เดิมตรงนี้เราจะออกไปมุมนู้น
เดี๋ยวนะมุมนี้
ตรงนี้
ถ่ายขึ้นไปสูงสูงเลยพี่พี่ถ่ายขึ้นมุมสูง
เดี๋ยวเราขึ้น
มองเห็นใบไม้
ทะลุขึ้นมาตรงนี้ก็จะถึงที่จอดรถของเราเนาะอุ้ยระวังร่วงอ่ะแล้วที่จอดรถเราตรงไหนต้องเดินไปทางนู้นอีกเหรอพี่
ใช่ต้องเดินเดินแบบนี้
อืม Okay guys, we walk around the pond and the park here now, so we're gonna return back home. It's exercise about one hour. It's lovely natural park here, so I quite enjoy and love it. Thank you guys for watching. Bye bye. See you next one.
นี้นะ
อืมไปทุกคนเดี๋ยวเราจะเดินกลับทางนี้เนาะมาเจ๊